สวัสดีค่ะ พี่แหนมนะคะ อาจินเพชรวงศ์วิสาหกิจชุมชนเพชรคีรีโฮมสเตย์ค่ะ เราทำโฮมสเตย์เพื่อรับนักท่องเที่ยวในหมู่บ้านคีรีวงศ์แล้วพอเราทำมาระยะหนึ่ง เราก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากสารสกัดมังคุดเขาคีรีวงศ์ค่ะ โดยที่เราใช้งานวิจัยมารองรับนะคะ แล้วก็เราตีพิมพ์งานวิจัยระดับนานาชาติ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าทั่วไปที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ โดยที่เราใช้มังคุดที่สูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 300 เมตรขึ้นไป เป็นมังคุด GI ของหมู่บ้านคีรีวงศ์ผลิตภัณฑ์ที่มีก็จะมีเซรั่มนะคะ เซรั่มบำรุงผิวหน้าคือเราทำตั้งแต่ ผิวหน้ายันผิวกายนะคะ ก็จะมีแบ่ง 3 step คือการดูแลผิวทำความสะอาดผิวแล้วก็บำรุงผิวก็จะมีเซรั่ม night cream day cream กันแดดรอบดวงตา แล้วที่สำคัญนะคะ ในนี้ที่มาวันนี้เราอยากมาเอาโลชั่นที่ใช้ทางการรักษาสำหรับคนที่กลืนแร่ผิวแห้งจากการขาดน้ำฉายแสงมะเร็งผิวหนังมะเร็งเต้านมหรือตระกูลผิวแห้งต่างๆ ผู้สูงวัยที่ผิวแห้งแล้วผิวคันในเนื้อนะคะ นั่นก็คือโลชั่นที่ดึงแซนโทนที่ใช้ทางการรักษามาช่วย เพราะแซนโทนเขายับยั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบของผิวได้นะคะ
โชว์ผลิตภัณฑ์ยื่น อันไหนคะที่เมื่อกี้ที่
นี่แหละค่ะ โชว์เนื้อมันเหรอคะ
ยื่น packing
ค่ะ
ก็แนะนำทีละตัวก็ได้แล้วก็หยิบขึ้นมาว่าอันนี้คืออะไรอย่างนี้ก็ได้